เดี๋ยวเฟซอ่านแล้วนะ <laughs> โอ๊ย โอเควันนี้จะมาแนะนำห้องพี่กันนะ พี่ <laughs> วันนี้จะมาอ่านห้องพี่ ที่จริงเป็นพี่อะไรนะพี่เอใช่ไหม เป็น <laughs> ไม่จริงเป็นห้องของพี่เอ แต่ว่าพี่เอเขาไปอยู่บ้านอื่นแล้วก็บ้านนี้ก็เลยยกไปให้พี่อีกคนหนึ่ง ก็ไม่ได้มีอะไรมากแค่มาอัดคลิปเล่นๆเฉยๆ ถ้าเกิดใครดูคลิปนี้นะจะเห็นได้เลยว่ามันมีกันพลาเพียบเลยเนี่ย กันพลาแล้วก็มีตัวละครในเรื่องนารูโตะด้วย
กำดั้มเฟ้ย
กันดั้มมันแหละ ก็มินาโตะเอ้ยนารูโตะซาสึเกะมันได้อ๋อที่ซาสึเกะอยู่นี่
บอกไปที่พี่เขาเป็นโอตาคุ
พี่เขาพี่ของเรานะเป็นโอตาคุมากๆเลยแม้แต่เฟซเขายังขึ้นหน้าผู้หญิงเลย
เฮ้ยหันไปดูนี่ดิ
ว่าแต่ แล้วโอ้โหพี่มากเลยอะสวยงามมากเลยอะวันนี้อาจจะไม่มีเพลงเริ่มอะไรให้ฟังแล้ว เพราะว่าอยู่บ้านพี่พี่ไม่ให้เปิดเสียงดัง
โอ้โหเป็นที่ไม่เสียงดังเลยแก
ไม่ได้เปิดไม่ให้เปิดเสียงดังอะนี่ไปไหนมาเนี่ยพี่
เป็นงาน AFF
มีใครอิจฉาบ้างพิมพ์มาเลยนะ ถ้าเกิดใครอิจฉานะบอกมาเลย รู้สึกก็มีคนหน้าคุ้นๆอยู่ในนี้ด้วยว่ะ ใช่ไหมฮะมีนันโจชิโนะไหมนะไม่มีโอเค รอดไป ไม่มีจริงว่ะ เอ้ย แล้วก็ มีอีกอย่างนึงอยากให้ดู เป็น สิ่งที่เขาสั่งซื้อมานะ แล้วเขาก็ไม่อยากให้เห็นหน้าด้วย ถ้าเกิดหันไปมันจะเฮ้ยโยเวนขาดหาตัวไปห้องนึงยืนขึ้นเลยไป เป็น วิเวียนหน้าหายไปไหน แล้วก็ภาพหลังด้วยนะเดี๋ยวขอหยุดคลิปแป๊บหนึ่งให้ดู นี่ค่ะนี่คือภาพข้างหลังนะ นี่คือภาพข้างหลังของเขาเนี่ย ภาพข้างหลังแล้วตีของเขามันก็เป็นแมนยูมั้งถุย ดูภาพข้างหลังเขาดีเหินมาก ไม่ไหวพี่เรา
โอ้ยไหวพี่เรา
ไม่ไหวพี่เรา
นี่พี่นะเว้ย
และอีกอย่างนึงก็คือพี่เขาเป็นโอตาคุมากมาก มีความมากเลย ว่าแต่พี่เราก็ไม่ <laughs> เอารูปเอลี่ขึ้นหน้าปกเลย สิ่งที่อยากได้ก็คือ ถ้าเกิดอยากจะสั่งซื้อได้นะอยากจะสั่งซื้อหมอน
เฮ้ย
อยากจะสั่งซื้อหมอนของเอลิเนี่ยแหละ แล้วก็ โดจินอีกอ่ะอยากได้โดจินของเอลิกับโดโซมิที่สุดเลย อยากเอามาอ่านเล่น
ให้ไปไอ้หนังสือนะให้ไปหมดเลย
อยากจะได้โดจิน
พี่ไปรีวิวเพย์สี่พี่ดิ
เอลี่ เพื่ออะไรไม่ได้อัดเกม
เพย์สี่ไอ้นั่นน่ะอยู่บ้าน
ถ้าเกิดใครที่อิจฉาพี่พิมพ์อะไรฮะไม่ต้องอายอย่าไปต่อว่าพี่เขาเอง
ถ้าไปวันเนี้ย
<laughs> ก็ถ้าเกิดใครที่อยากได้หมอนเนี่ยก็อย่ามา ทำร้ายจิตใจกันเลยไม่กล้าจะไปสั่งของพวกโดจินหรือไม่ก็หมอนพวกเนี้ย กลัวดีกลัวมันส่งผิดเท่อย่างนั้นก็คือ ไม่รู้ส่งทางไหนบัญชีหรืออะไรต่างๆ ถ้าเกิดใครที่อิจฉาพี่พิมพ์มาเลยเพื่อนเราก็พิมพ์มาเลยไม่ต้องอาย ถ้าเกิดใครที่อิจฉาพี่ที่ได้โดจินอย่างนี้ <laughs> เนี่ยใครรู้จักเรื่องนี้ก็บอกไว้ด้วยแหละ คนเราไม่รู้จักเรารู้จักแต่ Love Live Love Live ของเราเท่านั้น
โอ้ยติดเลิฟร้อย
<laughs> เราชอบแค่ Love Live เท่านั้นไม่มีใครสู้เอลิกับโนซุมิตสุได้
อย่าเดียว
แล้วก็อีกอย่างสารพัดนึงก็คือมาอัดเพสีของพี่ให้ดู มีโอกาสจะมาเปิดให้ดูแล้วกันล่ะ น่าจะไม่มีโอกาสแล้วมั้ง
โอ้ย
อะไร ยกกองเพซี่ เพซี่เพียบ
โอ้โหดูตา
ก็4 นาทีแล้ว ไวที่สุดเลย มายังเนี่ย
ไม่เคยเห็นหน้าเลย
ก็ถ้าเกิด
ถ้าเห็นได้พี่ให้ไปเลย100
ใครที่อยากเห็นหน้าพี่อยากจะไปแอบถ่ายตอนเผลอๆก็แล้วกัน
ไม่มีทาง
หรือไม่ก็ตอนที่คุณครูมาเยี่ยมแล้วก็จะถ่ายให้ดู
ชิบหายโอ้โหแค่นี้ยังไม่พอเหรอ แค่นี้ก็ล่อไป10
ก็
กว่าคนแล้วนะ
ถ้าเกิดใครที่อยากรู้ว่าหน้าพี่ยังไงเดี๋ยวเราจะไปแอบถ่ายให้ดูกันละกัน
มีคนถูกใจหนึ่งมีคนติดตามหนึ่งคนก่อนนะพี่ให้เห็น
ก็ถ้าเกิดใครอิจฉาพี่พิมพ์มาเลยไม่ต้องอายฮะ มีอะไรหลายๆอย่างที่พี่เขาไม่กูไม่มี
โอ้ย
กูไม่มี
โอ้
กูไม่มี กูไม่มี
อย่าตาย
กูไม่มี เคยเห็นหมอนเอลิสแล้วล่ะ เห็นแล้วแล้วก็ซับน้ำตาเราไปเรื่อยๆซับน้ำตาเราไปเรื่อยๆและอย่างนั้นก็คือทางเพจ วันวันของสวนดอกไม้เนี่ยก็อยากจะ ได้แผ่นจากเขาจังเลยเนาะ ถ้าเกิดใครที่รู้
ก็ไปซื้อที่ไป
ถ้าเกิดใครที่รู้จักนันโจชิโนะกับคุซุดะไอดะก็เป็นคนที่เราชอบที่สุดละ เป็นคนภาค อายาเซเอริแล้วก็นันโจชิโนะไม่ใช่ นันโจชิโนะภาคอายาเซเอริฮะ
จะหันมาทางนี้ทำไมล่ะ
คุซุดะ ไอดะภาคโทโจโนซุมินะ เคยแนะนำมันเกิดไปแล้วอย่าถ้าเกิดถึงมันเกิดเมื่อไหร่จะไปให้ดู พี่เขาเพิ่งไป อะไรนะ บวชให้ยายมา
โอ้
ก็ ถ้าเกิดใครคิดว่าคลิปเนี้ยมันไร้สาระปิดไปเลย ถ้าเกิดใครที่คิดว่าคลิปนี้แม่งเหมือนจะแกล้งพี่ก็ ดูเลย
ดูโคตรทรมานนี่ยังไม่พอ
แต่ละทรมานนี่ นี่อีก
ได้นินทีบดิ
เหมือนหมาบ้าเลยค่ะ
นี่พี่นะเว้ยไม่ใช่หมา
อีหมาอยู่ข้างล่างอย่าให้ไปดูหน้าดีกว่า
ไปไป
เฮ้ยไม่ไปดีกว่า ถ่ายพี่เอฟิจะให้จบกัน เอาอย่างนี้ดีกว่า ถ้าเกิด ใครที่อยากจะพิมพ์ว่าทำไมได้อะทำไมผมสั่งไว้แล้วมันไม่ได้อะแล้วถ้าเกิดผมสั่งโดจินไปนั่นแล้วมันไม่ผมไม่ได้อะ พิมพ์มาเลย
คนมันหล่อไง
ถ้าเกิดสักวันนึงนะได้โดจินมาแล้วก็จะตบหน้าพี่เออย่างเลยดู
อึ้นนะดิอึ้นกับความหล่อดิ ไม่ให้เห็นแค่ปาด
ก็ บายบายแล้ว